งวดนี้มีแนวทางให้ลูกให้เต้าบ่แม่
ไอ้สามกับห้างวด
งวดนี้บ่แม่
จ้า
สามกับห้าเดี๋ยวแอดมินสิเขียนเลยครับเด้อ
แต่ว่า มันถือมาละห้างวดแล้ว งวดที่หกมันจะเข้าบ่หรือบ่เข้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับ เมื่อนี้แอดมิน ได้ยินเขามาหนาหูเหลือเกินครับพี่น้องครับ ว่า คุณยายขายลอตเตอรี่ ให้หวยหลักแม่นจริงๆครับพี่น้องครับ แม่นมากๆผู้ใดก็ว่าผู้ใดก็ซ่าครับพี่น้องครับ เขาหูแอดมินแอดมินก็เลยสิไปขอ โตวิ่งโตรูด จากคุณแม่ขายลอตเตอรี่ แอดมินกำลังเดินทางไปครับพี่น้องครับ ถ้าคุณแม่คำนวณสูตรแล้วเรียบร้อย แอดมินเสียมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณานะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นวิทยาทาน ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ อย่าเชื่ออีหยังให้มากมายครับอย่าเชื่ออีหยังให้เบิดใจเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ทุกแนวทางเป็นแค่สูตรคำนวณเท่านั้น แอดมินเพจเงินเทวดาพารวยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยกับสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชมขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินหน่อยได้ดีเสมอมาครับ ฝากนี้ด้วยครับเด้อ แจวขาแม่นางขึ้นเขาลงห้วยหน้าให้หน้าหน้าพกพาสะดวกสบายครับกระป๋องละยี่สิบบาท สั่งสองร้อยบาทแอดมินหน่อยกับแม่บ้านเพิ่นส่งให้ฟรี มีเก็บปลายทางครับพี่น้องครับ แม่บ้านบอกว่ามีเก็บปลายทาง อยากให้ พี่น้องเข้า ทั้งช่อง ได้ริมรอง เบิ่งรสชาติว่าสิเป็นจังใด แม่บ้านเพิ่นขาย ให้ พวกไก่ย่าง ร้านหมูปิ้งร้านไก่ย่างทั้งหลายส่งเขตอำเภอหรืออำเภอต่างๆแม่บ้านเพิ่นส่งให้ คือกันครับ ทำสดใหม่ทุกวันฝากด้วยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นแรงใจสนับสนุน ให้ทั้งช่อง กับแอดมินหน่อย ฝากนี้เด้อครับเด้อ เงินเทวดาพารวยครับ กับแจวขาแม่นาง แอดมินเดินทางไปมื้อนี้เสียมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องให้พี่น้องเฮาพิจารณาก่อนการตัดสินใจก่อนการลงทุน ทุกสูตร ทุกแนวทางทุกคณาจารย์มีดีกันทุกคนครับ ขึ้นซื้อว่าขึ้น ขึ้นอยู่ว่าพี่น้อง จะเชื่อขนาดไหน ดีกว่าพี่น้องเฮาสิซื้อแบบสเปะสปะซื้อแบบบ่มีที่มาที่ไปซื้อแบบเคว้งคว้าง เงินคำแห่งหายากครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาด้วยครับเด้อ แอดมินเดินทางไปไกลพอสมควรครับฝากพี่ตอนน้อง ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอา ถ้าพี่น้อง บ่ชอบในการ เว้าสัพเพเหระ พูดจา เป็นกันเองกับแอดมินให้เลื่อนเบิ่งคลิปแต่ถ่ายคลิปนะครับเด้อให้เลื่อนเบิ่งแต่ถ่ายคลิปครับ เบิ่งพิจารณาเอาครับว่า มันสิเป็นจังใดมันสิมาจังใดในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอามาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องเฮา พิจารณา นี่ครับพี่น้องครับแอดมินเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับ นี่ครับ นางเฮ็ดตามตามเลย ขอสูตรขอทีเด็ด คุณแม่ขายลอตเตอรี่คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ว่าจังไรล่ะ
แอดมินเพจเงินเทวดาพารวยครับพี่น้องครับ
ออกมาแล้ววันนี้
เดินทางมาหอดมาถึงคุณแม่ขายลอตเตอรี่ให้หวยแม่นเอามาฝากพี่ตอนน้องทั้งช่อง คุณแม่ มือนี้สิมาถามในมือนี้
ถามว่าจังไร
ถามว่า งวดก่อนนี่ งวดที่ผ่านมานี่ทุกงวด คือให้แม่นคักแท้ว่าสันได
จ้า
เอองวดนี้มีแนวทางให้ลูกให้เต้าบ่แม่
ไอ้สามกับหางวด
งวดนี้บ่แม่
จ้า
สามกับห้าเดี๋ยวแอดมินสิเขียนเลยครับเด้อ
แต่ว่า มันถือมาละหางวดแล้ว งวดที่หกมันจะเข้าบ่หรือบ่เข้า บอกพี่น้องเฮาแน่
ถึงมาแล้วจังงวดอะแม่
หางวด
เขามาละหางวดแม่นบ่
เขามาละหางวด
ผมได้ยินแต่เขาซา ก็เลยเสียเอามาฝากพี่ตอนน้อง
จ้า
ลอตเตอรี่มาแล้ว
จ้า
นี่ลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ ที่แอดมินบอก เอฟ ซี ทั้งช่องว่าคุณแม่ขายลอตเตอรี่ครับ แม่นมากๆครับหวยเด่น หวยเด่นของคุณแม่มื่อนี้แอดมินมาตามให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณานะครับเด้องวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งแล้ววิเคราะห์ไตร่ตรอง ตั้งแต่ คิดสูตรคำนวณมานี่เขามาหางวดแม่นบ่แม่
ครับ
แม่จับคู่ให้ลูกดำได้บ่
บ่ได้
ได้แต่ตัวเด่นแม่นบ่
ใส่แต่ตัวเงิน
เอาจับคู่ให้ลูกน้ำแหน่ถือบ่ถือก็บ่ว่ากันหรอก
เยอะ เยอะแยะ
ให้เพิ่นเน้นๆตัวเน้นเอาให้ให้เพิ่นเน้นๆตัวเด่นเอา
เยอะแยะ
เดี๋ยวลูกสิเขียนลงกระดาษได้ไหมเด้อลูกสิเขียนลงกระดาษอ่ะแม่เฮ็ดไปก่อน แม่คิดสูตรคำนวณให้ลูกแน่ ทั้งเบิดถ้าจับคู่ออกมามันจะได้จักคู่แม่
หนึ่งสอง มันสิได้หกคู่
มันสิได้หกคู่
จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแอดมินสิเขียนลงกระดาษให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ
มันจะได้หกคู่ มันถ่ายเนี่ยมันมีมีสองมีหกมีเก้าเลขถ่าย
เลขท้ายมีสองมีหกมีเก้า
จ้ะ
แต่ว่าตัวเด่นนี่ก็คือ
ห้ากับสาม
ห้ากับสามเดี๋ยวไอ้มินสิเขียนลงกระดาษให้คุณแม่เน้นให้นะครับเด้อ เอาตัวที่คุณแม่ชอบถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง ชอบตามคุณแม่ก็จัดไปครับ ถ้าบ่มัก ให้ดูผ่านเด้อครับเด้อ นี่ครับ ตามที่แอดมินบอกเดี๋ยวให้คุณแม่ถือ แต่คุณแม่ ทั้งหมดหกคู่เนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่ให้เด่นสามและห้าบนและล่างเป็นตัววิ่งเป็นตัวรูดเลยครับเด้อส่วนมากเลขคุณแม่คุณแม่บอกว่าสิมา หลักหลักหน่วยบ่แม่ มันสิมาหลักหน่วยมันบ่ส่วนมาก
ส่วนมากจะมาหลักหน่วย
ส่วนมากมันสิมาหลักหน่วยสอง สาม หก สามและเก้า สามหลักห้าครับพี่น้องครับสอง ห้า หก ห้าและเก้า ห้า เน้นๆให้แน่คุณแม่คุณแม่ชอบตัวใดมากที่สุดคุณแม่
ห้าเก้า สอบที่สุด มันมีเออแมน
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าชอบที่สุด
เก้าห้า
คุณแม่ชอบชอบตัวไหนครับที่สุดครับ
เก้าห้า
เก้าห้า และ และ
ตัวกลับ
และตัวกลับเก้าห้าห้าเก้าครับคุณแม่ชอบที่สุดครับฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปพิจารณานะครับในงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคุณแม่ขายลอตเตอรี่ให้หวยแม่นมากๆครับถ้าพี่น้องอยากสนับสนุนลอตเตอรี่คุณแม่สมหวังให้โชค นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ที่เด็ดเลขเด่นครับ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องให้พี่น้องเฮาพิจารณาถ้าที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับพี่น้องครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนา คุณพารักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับขอบคุณหลายๆครับ ปังๆได้รวยครับพี่น้องครับโชคโชคมันหมานคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ เบิ่งพิจารณาวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ